สบายดีพี่น้อง ฮอดเซโนแล้วพี่น้องจ๋า นอนจักตื่นแล้วหนู เพื่อฮอดบ้านประมาณ 4 ทุ่มกว่าฮะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตลาดเซโนปิ้งไก่ใหญ่ ขึ้นๆ ลงๆ ส่ำกันคนกะ
VIP นะ
ฮะ
เขาเรียกว่า VIP บ่ได้เรื่อง
ทางมันบ่ค่อยดีปานใด ออกมาตั้งแต่จักโมงวะ <coughs> ออกมา 10 โมงกว่ามั้งเนาะ 10 โมงกว่าหน่อยๆ ว่ารถออก 11 เลย
ถ้ามองว่าต้องกอดจ่อย เสียหายเบิดสูง จ่อยเสียหายเบิด
จอดสามเทื่อ นั่งชั้นลุ่ม ดีกว่าชั้นบน ชั้นบนมันแคบๆ เอ้า ปลาในปลาส้มปลาเค็มเท่านั้นเละเบิดเลยแหละ ข้างในจะเป็นกระเป๋าพี่น้องจ้า ไผสิไปหาหนู พอเมื่อยบ่ ให้เคยหลาน ให้รถไถมาใส่บ่ ลงหนองนกเขียน ปลายทางหนองนกเขียน ซ้ำสิวุ่นวายซุมเฮาเนี่ย
ตะวันโมง ตะวันโมงได้สิ
ฝนตกนำบ่ 35 อีกแล้ว กระเป๋าเฮาจะเอาลงยากอีก ฮอดหลัก 35 แล้วพี่น้อง ว่าโถ มันบ่อนนอนหรือบ่อนเก็บของอะบาดนี้ โอ้ แต่สมบัติเนาะพี่น้องเอ้ย กูไปเถิงห้ามดาว
กระเป๋าไป กระเป๋าเป้ไป ของไปยังบ่เห็น
คือไปเบิ่งอยู่เทิงเฮ้ยจอย ไม่ใช่ส่งปลาเฮานะ โอ้ย มาฮอด 5 ทุ่ม โอ้ย รถแม่น้องเมยมาฮับ เตรียมกับพี่น้องจ้า พวกก็จะมานั่งสีเขียวเพิ่นละบาดนี้
ต่อปะลุง ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วเนาะปะลุง เฮาก็เป็นตากล้องให้แม่น้องเท็นเนาะปะลุง มั่ว
เอาไปเลยนะ เขา ขาไปได้เปล่าเดียวนะสู
สบายดีพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาจะจ้อยอยู่
คิดฮอดอีหยังกันน่ะ
ของแพง
จกมาได้ก็เบิดโอ้ บ้าน
จกหมดได้กัน
เอาด้านต้องขาย
ได้แล้วก็แม่
เฮ้ย เสือของฝาก
ดำตัวหนึ่ง ดำตัวหนึ่ง ผมแผลมอดตัวหนึ่ง
มันแบกบ่ได้
โอ้ย ลุงแบกดำ ดำมาลัดของฝากเนาะ
เด็ก
มาลุ้นสิได้อีหยังเนาะ เฮ็ดได้เจ๊ดำ ฮะ คือลงรถแล้วบ่ไหวรถแท้
เมื่อย
อ่ะ
ม่วน ม่วน ม่วน
เออ เออ เจ๊ดำเท่เลย
ตกจักบาทก่อนนะ
มานี่สิตก
เอ้ย ใส่จ่อยของฝากเมื่อฝากแม่น่ะ ได้อีหยัง
ซื้อข้าวแม่
สบายดีพี่น้อง
อ้าว บ่ได้ซื้อว่าซั่น
น้ำแพ้ทงกูได้เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ฟัง
โอ้
โอ้ย ซื้อ
บ่ได้ผัวซ้ำบ่อีจ้อย
เสีย
เอาของใครของมันเลยได้บ่เนี่ย จะได้ลงมานอนเที่ยงว่าจังได๋ ลูกชายนอนถ่าอยู่นี่
อันนี้ของไผจ้ะ
กำลังเลือกของกันบ่
โอ้ย อยากกินแกงหน่อไม้ได้ดำเอ้ย
โอ้ย ไปกินไปไหมพ่อ
เมื่อเราเสียทำแหละ
ฮะ
โอ้
คนไหน
เปิดเลย คือบังดูทำแหละ
โอ้มันคือขาวแท้
โอ้ยขาวพี่
ขาว
เอาดำตัวนี้นะ
เอาไปให้อีพ่อใส่แล้ว
นี่นะ
โบมันเอาไปให้ยอดใส่แล้ว มันขาวอะไร
มัดตัว
เดี๋ยวให้ยังงาม
ใส่อันนี้นะ
ใจเลย
หนูหน่อยยังไม่ลูกก็จะเข้านอนอีก2 ชั่วโมงแล้วใส่
เอานอน4 ชั่วโมงคุณนะอะไร
แม่นบ่ถ้าก็พากันลาบนี่ติ
รับจะโดนละ
แล้วก็โอ้
รับจะโดนโอ้
รถไฟผุดโท
ใส่แบตกูด้วยแบตกูดับเลย
ดับขาดจริง
แยกของแยกของก็จะบืดปืด
มันอยู่ล้างใด
ขับไปได้คุณอื่น
กินนั่นหัวที่หล่อปะ หัวที่หล่อปะ
มึงส้มเสียกูได้ได้มามีเหมือนกัน คนสัก
อื่นขอบใจหลาย
เด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
ก็เป็นละลาย
อันตะเลเวียงจันทน์เวียงจันทน์เด้อ
คือบ่มี เสียลายอะไร
ของฝากบ่ ฝากบ่
ของไผ่ใส่นี่นะ
ปลาข้าวมาเก็บไม่ได้
จี้ไปใส่
ของแล้ว
ทงหนึ่งไปใส่
อันเอลเซ่ดูอยู่ใส่
ของไผ่ใส่
มันก็จ่อยนะ
เออวุ่นวายกันของ
ของไผ่ใส่นี่เลย
เจ้าแล้ว
เจ้า
ของไผ่ใส่โคก
ของค่อยของค่อย
เขาได้ขี่เดี๋ยวเขากดออกกินอีก2 นาที
ถ่ายรถ
เอฟซี
มันตกลงจากทาง
ไปแล้วเราจะ
ตกลงกลางทางไหม
ก็จะนอนก่อน
ไม่ต้องไปนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถจับอันสุดท้าย
ของเฮาเองปลา
ขนมป้านขนมอะไรได้ทองก้อยทงหนึ่งเห็นเยอะ
อันของแคมอยู่ใช่ใช่ไหมของแคมอันนี้
ขนมเป็นบอลเลย
แม่นเบิด
เอาคุกเจ้าแม่
แม่เขาจะออกมีห่อสมน้ำนะสมเออแล้วแม่นเบิดแหละ
ของเฮาบอลนะ
เปียก
เอาตรงไหนมาคนเอาของเฮา
นึกว่าหงมัน ต้องมัด
มัดซื้อเลยแม่
เอ้ยเชื่อเป็น
เครื่องเขาอันนี้บ่ของฝากกัน
ขนมขนมมัน
เออมืออื่นจะเบิ่งมืออื่นจะเบิ่ง
ไอ้ ของเด็กของเด็กไม่เอาหรอกจ้ะ
คือน้องก่อยนี่มืออื่นจะถ่ายคลิป
นี่เขาได้ได้นี่
มืออื่นจะถ่ายคลิปอยู่ไม่ไงอันนี้ก็ได้
โบ
ไปเอามาไว้นี่
กระเจ้าหายไอโอไม่หาย
แล้วจะแบ่งมันนี่เลิกดื่นแล้ว
ถ่ายคลิปว่าของฝากอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าเจ๊อกเสียใจอีก
ที่ด้านของไฟน่ะ
ดราม่าอีกไม่เอาเด้อ
ต้องเข้า
ได้แน่นอนพรุ่งนี้ได้แน่นอน เอาไข่กีกี่บอก ไข่กีกับบอกว่าบอจ่าไอ้ดำนี่ก็ได้
เอ้า มันจะให้มึงด่าดิ
เป็นไอ้ด้าบอก ด้าบุท่าดี
นั่นน่ะขนมอาเตะได้จังหวะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ของอาดามตัวนี้บอก
เอามาน้ำกันนี่เลย
ไปเจอกันไปนอน
เอาเข้าไปรอด
เอาได้
เอาข่าวมาเอาข่าวมาใส่ไข่เนี่ย
หิวเข้าไปรอด ขนมมันอีกทงหนึ่งเลยอะคอย
ไปไปไป
ลา
ความสุภาพเก็บเขาเบิร์ดนี่ไว้
สักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
สบายดี
ไปแล้วสบายดีปะลุง